ไฟอย่างเดียว เริ่มยัง อันนี้หลอดหลอดไฟพวงนะ หลอดไฟพวง พวงนี้มีห้าอัน เอ่อ เนี่ยอยากจะจัดรูปแบบไหนก็ได้เนี่ย เอาอย่างนี้ก็ได้ข้างบนอันหนึ่ง ข้างซ้ายอันหนึ่ง ข้างหน้าอันหนึ่งข้างหลังอันหนึ่ง จัดได้หมด แล้วก็สวิตช์เปิดนี่ก็ แต่นี้ติด สองดวงนี่ดวงนี้กับดวงนี้ติด ล็อกที่สอง ติดดวงนี้ดวงนี้ แล้วก็ดวงนี้สามดวง เราอยากให้ดวงที่ติดไปทางไหนก็ดัดให้มันไปทางนั้น ให้สามดวงนี้ไปทางนี้ก็ดัดได้เนี่ยอย่างนี้ ให้สามดวงที่ติดมาทางนี้อย่างเดียวก็ดัดได้เราดัดได้หมด ล็อกที่สามติดครบทุกดวงเลย อยากให้มันกระจายเป็นห้าทิศทางก็ได้ อยากให้มันมารวมฉายส่องอยู่ที่เดียวก็ได้ รวบมันไว้อย่างเงี้ย ห้าดวงมาส่องอยู่ที่เดียวเลย เอาต่ำเอาสูง ได้ ก็เรียกว่าไฟพวง <laughs> ผมเรียกว่าไฟพวง ปิดล็อกที่สามก็ปิดหมดเลยดับทุกดวง อันนี้ซื้อจาก Deseret เอ่อ Industry ดี ไอ เป็นร้านขายของมือสองของ ศาสนจักรสามร้อยบาท เมืองไทยมีขายแบบรู้ที่ที่อีเกียไอเกียไอเกียอีเกีย ไอไอห้างที่มันเป็นอยู่อเมริกาเป็นตัวผู้มันชื่อไอเกีย แต่ถ้าไปอยู่เมืองไทยเป็นตัวเมียชื่ออีเกีย น่าจะมีนะอีเกียน่าจะมี แต่ห้างอื่นไอ้ร้านอื่นไม่รู้ผมไม่เคยเห็นที่เมืองไทยเพิ่งมาเห็นที่อเมริกา บ้านนี้มีสองอันอยู่ห้องสตีฟอันหนึ่งห้องนี้อันหนึ่ง เอ่ออันเนี้ยมันเสียมันหลุดผมเอามาซ่อม ตอนนี้ก็เลิกใช้ผมก็เอามาซ่อมซะ เนี่ยของแปลกๆผมไม่เคยเห็นนะคนที่เคยเห็นก็ ไม่ว่ากันนะ ขอบคุณครับจบละ